สวัสดีครับพี่น้องครับ
มันมาอีหยังนี่
ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังเริ่มครับ 9 โมงเช้า
ถามเบาเอกเบาเอกยกมาจากบ้าน
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบาเอกยกมาหมู่บ้าน
สวัสดี
ค่ะ กินข้าวไป
อู้ ยัง
ไปซื้อปลาเขียมาข่อยจะไปเอาเขาวมากิน
ไป ไอ้นั่นมาแกงหน่อไม้สวัสดีครับ
ไผ
ไอ้แป๋ว นี่เริ่มกันที่ 9 โมงเช้า ผู้ใดนอนนี่พออาทิตย์แล้วเนี่ยนี่พู้นเลากางเต็นท์นอน ว้าว ครัว ครัวเราก็ทาสีแล้วครับ ช่างแดง ช่างแดง สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้ยคือผู้ดีแท้หมดนี่
โอ้โฮ ช่างใหญ่ใจสปอร์ตนะครับผม ผู้ดีเขาก็ผู้ดีซุมื้อล่ะ โอ้ สุดยอดครับ วันนี้ลุยห้องน้ำเนาะ
ครับผม
ใส่ไอ้นั่นเลยครับ ครัวเสร็จแล้วเหรอครัว
ครัวเหลือแต่กระเบื้องครับ
โอ้ สุดยอดมากเลยครับช่างแดง
เหลือแต่กระเบื้อง
คุณสุดยอดมากครับ
ครับผม
สาวๆ คนไหนสนใจช่างแดงไปทำบ้านติดต่อได้เลยนะครับ
โอ
ทำบ้านบ้านเล็กบ้านใหญ่ได้หมดนะครับ
้
ช่างแดงครับ ทำฟรีครับพี่น้องครับ
ทำซ้ำฟรีวะ
ครับ ช่างแดงทำให้ฟรีนะครับผม
ครับผม
สุดยอดมากครับช่างแดงครับ
ข่าวสารไปห้างทำให้พี่นะครับผม
นั่นแน่ ทำฟรีนะครับทำบ้าน ใครอยากทำบ้านฟรีติดต่อช่างแดงได้เลยนะครับ
ครับผมครับผม
อู้ สุดยอด ได้กินข้าวบ่น้อมื้อนี้
ครับผม
ไป เดี๋ยวเราไปดูครัว รวดเร็วทันใจมากเลยครับ แต่ว่าหม้องนั้น โอ๊ย ครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ มีไฟแล้วครับนี่ คือเปิดไฟไว้ล่ะหือ เพิ่นลองไฟบ่ เพิ่นเปิดไฟไว้เพิ่นลองไฟบ่ ลองไฟบ่นี่ เพิ่นลองหลอดไฟแม่นบ่นี่ อ๋อ ลองหลอดไฟว่า วันนี้ลุยห้องน้ำนะครับ ฝั่งโน้นนะครับผม นี่พี่น้องครับ เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พี่น้องครับ สุดยอดมากเลยครับนี่ นี่ โอ้ย จัดไปครับซ้อ บอสหาเงินซ้อจัดอย่างเดียว <laughs> สุด สุดยอดมากครับ เพื่อนกินข้าวหรือยัง อุ้ยฝนตกพี่น้อง
เตรียมเนี่ย
กินกับหยัง
กินกับปิ้งหมูตำทั่ว
โอ้นั่นลำแสบบ้านน้ำท่วมไหม
น้ำท่วมเมื่อของได้ก็ได้
โฟร์แมนไปไส
บ่แม่นยังบ่มา
อืม
บอดเอาไม้ไปลองคนก็เลยเอาไม้มาเสียบเอาเพราะว่าหมู่บ้าน
ปล่อยมันมาเอาตัวนี้มาอย่าง
ไม้ลอยบ่ดังบอยก็เลยเอาไม้สายไปลอง
มา
เดือดเตือร่องมันว้ายมาลักทายกันอยู่ยี่แกนี่เสีย
ลี่บ่ลี่เอาบ่
เหลียวตัวทายคนดังก็เหลียวตัวเนาะ
เหนื่อยไทยไทยคนดังมันต้องรีรีรีไทยได้กันติด
ใส่ระบบลี่เอาเตี้ย
อืม
รีดรีดรีดกันติดได้ติดมืดติดดำนี่นี่
นั่นแล้วเจ้า
ติดเหลือง
ว้าคักว่าเหลียงนี่นี่
แน่
ลา
ต้องได้เสียต้องได้เสียค่าสปอนเซอร์เด้เดี๋ยวสิได้เสีย
ต้องไปเสียค่า
ลาบงัวบ่
ค่า เออซุปมะเขือแทบๆซุปซุปมะเขือเน่ามากินแล้วมันอยู่ดู
บ่ โอ้ข้อยข้อยจะไปกินก๋วยจั๊บข้อยอยากกินก๋วยจั๊บ
โอ้ยไปกินก๋วยจั๊บจะไปอีดดักหยังมา
ร้านนี้บ่
ฮะ
สวัสดีครับ
มาละ
มากินกินกินเขาวซุปซุปมะเขือมาตาบ้าน
แล้วยังกิน
อืม
อาหารฝรั่งตัวนี้
อาหารอาหารฝรั่งมะเขือเน่าไหม
ซุปแมน
มะเขือเขือยาวๆเครื่องไข่แหละ
มันอาหารฝรั่งนี่
มาไหมล่ะ
มะเขือเจ้าเด้
มามา
เว้ยมะเขือไข่ก็บ่เป็นมะเขือเขือเผาเด้มะเขือตรงนี่มะเขือไข่อะ
เหี่ยว นั่นว่าแต่ได้ยายดูกนี่ข้อยเชื่อยายดูกไปได้ข้อย
โอ้ ยเจ้าจะไปเสียมันยังหนู
เจ้าเสียข่อยพี่
ถามไข่นี่
เออ
อืม
ข้อยรู้ดีเพราะยายหวังเจ้าเว้าจั่งใดเจ้าก็บ่ขึ้นดอก
แมน เจ้าต้องเสียข่อย
อืม
แม่นข้อยเชื่อเจ้าเพราะว่า
เผาแล้วสุกบ่ได้
โอ้ย
อืม
รุ่นนี้มีแต่ทำบุญอย่างเดียว
อืม ใส่สูทดำไปทุกข์คือเม
เออ
ทำ
เฉยว่าจะเห็นว่า
เฮ้ยบ่แม่น
เมเฉย
ทำ
บ่แม่น
เมเฉยว่า
เนี่ยมันตื่นก็มีบักเขือเผาอะน่ะ
โอ้ยบ่มีดอก
มี
มาเมเฉยว่าจะได้จะเห็นว่าตลกอ่ะ
ยายดูกว่า ข้อยอยู่มาสี่ปีบ่ทันได้เซิงสองเทื่อพู้นน่ะ
เออเอ้ยบ่แม่นบ่เป็นความจริงดอกเออ
ไอ้หนึ่งหัว
เสียงผู้ใดหัว
ไอ้หนึ่งหัว
คือหัวสะอื่นสะ
ถูกใจ
มาได้กินข้าวเด้อ
เออ
มันบ่เสียนี่แล้ว
มาแม่
นั่น
มันก็มันก็เบิดกระสุนไปเนี่ยแหละมันก็ยิ่งดูดูดูบ่ได้
นั่นนั่น ส
เออ
สรุปแล้วยอมรับบัดนี้
บ่อัน
บ่ยอมรับบ่ได้เด้
นั่น
ต้องยอมรับเจ้าของความ
เอ อ
เขาเอาอยู่
เจ้าเจ้าคือบ่เข้าข้างกว่าแน่เฒ่าอยู่เว้าให้มันนั่นกว่านี้ได้เปียง
เล่าว่า
เดี๋ยวแต่เรียกแตะข่อยทั้งใส่สุดดำ
ฟังในอาจารย์
ก็ไปแล้วเว้าน้ำไข่ได้ไหมมันถือกันได้ไหม
สุดดำ สุดดำสุดดำไว้
ยายดู
ประมาณนั้น
ทุกข์
ไว้ทุกข์หาหยัง
มันมาน้ำกันมานี่
หา
ยังว่า
ฮะ
มือแรกย่าน
หำตาย
ทำ
มือแรกย่านผมเอาไปปล่อยขิมรอบมันแพงอยู่บ่แม่น้ำอยู่ เออ
ยายดูใส่ใส่สูทไว้ดำเลยเด้
นะ
ไว้ทุกข์หำตาย
สิไว้ทุกข์แล้ว
โอ้ยอย่า
โอ้
อย่าเพิ่มบวชขึ้นไปคือพอเฉยๆถอย
เอาเอากินกินกิน
คือขึ้นไม่หยองต่อ
น่ากินต่อ
ข้อยสิไปกินแกงหน่อไม้อยู่เทิง
แซ่บอยู่ได้ผลว่าน่ะ
เออเอา
ยอดพระเกษตรนำเอาเก็บเก็บน้ำขาข้าง
นั่นมัน มันมีแบบต้นมันหมากก็มียายดูกอยู่หั้นข้างบ้านบอสน่ะ
อืมอีกหน่อยเนาะ
บ่เอาเซิญแซ่บเซิญแซ่บ
นี่หอนหมักฝรั่งได้อยู่นี่
อืม
มาหมักแซวแม่คุณผู้ชม
บ้านกินเบิดอยู่
เอาบ่กินติเดะคือย่างไปพู้นไปพี้อยู่
ก็กินแล้ว
ข่อยกินแล้วแม่ข่อยกินแล้วข่อยจะมาเด้
เอ้า
เดี๋ยวตะข่อย
ข่อยตื่นขึ้นข่อยกวาดกว้างเขาเลยเด้อข่อย
ว้าย
บ่กินบ่ได้หรอกเบาหวานข่อยสิลง
กำลังวันที่บอกอยู่
องค์ข่อยสิลงเด้
อืม
เออฮอดมันเวลาข่อยก็กินนอนข่อยก็ต้องนอนเป็นเวลาเที่ยงข่อยก็นอนขึ้นนิดหน่อยอนุบาลดิ
โอ
นะ
้
เที่ยงข่อยข่อยก็ต้องนอน ตื่นบ่ายบ่ายสอง
แนวอื่นบ่ตื่น
สร้างทางมันเอาจะมันสิตื่นบ่ตื่น
ยายดุกยายดุก
ลูกไปก็ว่ามีตื่น
โอ
กูนอนอ้ย่างเดียวนอนก็นอนโพดนอนโพ
อีหลีบ่
นอนคักนอนแน่ นอนจนว่าตื่น
ยายดุก
โพดโพคัก
มันบ่แม่นมันนอนมันตาย
อย่าให้อย่าให้
รับก็รับโพดรับโพ
เออ
อย่าให้มังกรพังงาดเด้อ
โอ้
เออเออ
อย่าว่าเถาะ
เจ้าจะสู้กับวิชานกกระเรียนทอง
โอ้
เออเฮ้ยมังกรพังงาดเดี๋ยวก็ยัดเจ้าโอ้คักแถววะ
คือสิบ่มีมื้อนั้นดอกยายดุก
เพื่อนขีบมาแล้วสิ
ข่อยอยากพ่อว่ะ
ยายดุก
อืม
ปลุกเลาแหน่เลาฝัน
ข่อยอยากพ่อ
เลาฝันปลุกเลาแหน่
แต่เห็นมาจากบ้านอยู่ซื้อบักเขือเนี่ย
ข่อยอยาก จ้ามาอ่ะค่ะอาจารย์มากินน้ำยันก็ได้
ไม่กินนะแม่หยิบกินนะแม่
อัน
ยิ้มแล้ว
สิ
ข่อยอยากพ่อมังกรพังงาด
เออ
อ่าเดี๋ยวมันจะมีผงาดอยู่มังกรอ่ะ
ได้ ได้แต่คิด ได้แต่คิด
เปิดไปช่อง
อยากพ่อมังกรพังงาดเด้
ตอนแรก
เออ
พอเอาของไปไว้ในห้องปุ๊บ
เอา
นอน
โทรศัพท์ไผล่ะ
นอนตื่นสามทุ่มเมื่อยหลาย
เสียผมไปกัน
มันหาสิมีแนวมันหาสิมีแนวบ่บ่ได้เฮ็ด
ขอทินโทรมาฮัลโหลครับพ่อ
อ่ะพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อครับ มื้อนี้มาทักทายจารย์หวังเดี๋ยวสิเลี้ยงน้ำอยู่ดอก จารย์หวัง <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
เอาเรื่องนั้นก็ได้ มันจะบ่เบิดไว้แล้วบาน
หยัง
ซื้อน้ำสปอนเซอร์มันสู้กินมันมันจะไม่แห้งตัว
มาแล้วพ่อมาครบเบิดทุกคนแล้วครับ
อ่าโอเค โอเค จ้าจ้า